อ่ะนักเรียนคะ คลิปนี้เราก็มาดูการ แก้โจทย์ อัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ อีกครั้งหนึ่งนักเรียนดูสิ่งที่กำหนดให้มุมนี้เป็นมุมสามสิบองศานะคะ มุมนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะคะ นักเรียนต้องเข้าใจความรู้เรื่องของมุมประชิด สองมุมนี้มันรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้ามุมนี้ไปแล้วสามสิบห้ามุมนี้ก็ต้องเป็นมุมเท่าไหร่คะ สี่สิบห้าองศาอืม อ่าในสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าเจอมุมหนึ่งสี่สิบห้ามุมที่เหลือก็ต้องเป็นสี่สิบห้าทำให้เกิด สามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วถ้าด้านนี้ยาวร้อยด้านนี้ก็ต้องยาวเท่าไหร่คะร้อยหนึ่งพอดีนะในโจทย์เขาถามว่าส่วนนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ เอ ซี นะจากรูปนี้เราก็จะได้นะคะสิ่งที่เราได้จากโจทย์เนี่ยเราจะหา เอ ซี นะคะเราต้องหา เอ ดี ก่อนแล้วลบออกด้วยอะไรคะ ซี ดี นะลบออก ซี ดี ก็จะได้อะไรพอดี เอ ซี พอดีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะเราจะหาเอ่อเราจะหา เอ ดี ได้ยังไงนะคะอย่าลืมว่า เอ ดี เนี่ยนะคะมันเป็นด้านประชิดของมุม สามสิบองศาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏคือด้านตรงข้ามมุมสามสิบองศากับด้านประชิดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นะนำความรู้ไปในเรื่องของข้ามชิดก็คืออะไรคะแทนแทนของมุมอะไรตอนนี้โฟกัสอยู่ที่มุมสามสิบเพราะฉะนั้น นะ ด้านนี้ก็เป็นร้อยส่วนด้วยอะไรคะ เอ ดี นะ เอ ดี นะ เอ ดี อ่ะแทนสามสิบเท่ากับเท่าไหร่หนึ่งส่วนรูทสาม อ่าร้อยส่วนด้วย เอ ดี นะ ดังนั้น อ่าคูณไขว้ขึ้นไป เอ ดี ก็จะเท่ากับ ร้อยรูทสามนะคะ อ่าต่อไปทีนี้พอได้ เอ ดี เสร็จแล้ว ซี ดี ทราบยังทราบแล้วคือหนึ่งร้อยดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ ดังนั้น เอ ซี นะก็เท่ากับ เอ ดี ลบด้วย ซี ดี นะ หรือเท่ากับ เอ ดี คืออะไร หนึ่งร้อยรูทสามแล้วก็ลบด้วยอะไรคะ ซี ดี หนึ่งร้อยนะคะอ่ะเอาหนึ่งร้อยมาเป็นตัวคูณร่วมข้างในวงเล็บก็คือรูทสามลบหนึ่งรูทสามคืออะไร รูทสามก็คืออ่าโจทย์เขาบอกว่าเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ลบหนึ่ง อ่ามันเหลือเท่าไหร่ล่ะอ่าเหลือหนึ่งร้อยคูณด้วย ศูนย์จุด เจ็ดสามสอง อ่า ศูนย์คูณอ่าศูนย์มีสองตัวเป็นร้อยทศนิยมเลื่อนไปสองตำแหน่งตอนข้อนี้ก็ตอบ เจ็ดสิบสามจุดสอง หน่วยนั่นเองนะคะ โอเค อ่าทีนี้ในโจทย์ข้อสองนะคะเป็นทักษะนะการจำ ของเราล้วนๆเลยนะคะ นักเรียนดูนะ คอสอ่าโทษไซน์กำลังสองนะไซน์มุมหกสิบยกกำลังสองบวกคอส หกสิบยกกำลังสองนะคะ ถ้าไซน์กำลังสองนะเราจำได้ว่าไซน์อ่ากำลังสองบวกคอสนะกำลังสอง อ่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะมีค่าเป็นหนึ่ง ทีนี้เรามาดูแทนสี่สิบห้าองศายกกำลังสองนะ อ่าแทนสี่สิบห้าคืออะไรอ่าแทนสี่สิบห้าก็คืออะไรคะคือหนึ่งนะหนึ่งยกกำลังสองแทนหกสิบ โออ่ายกกำลังสองก็เป็นรูทสามยกกำลังสองนี่เป็นทักษะการจำล้วนๆนะคะตารางแทนนักเรียนต้องแม่นนะคะไซน์สี่สิบห้าองศา อ่าไซน์สี่สิบห้าองศาก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง อ่าคอสสี่สิบห้าองศาก็หนึ่งส่วนรูทสองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือหนึ่งบวกรูทสามกำลังสองก็คือสามนะอันนี้บวกหนึ่งส่วนสอง ก็เป็นสี่บวกหนึ่งส่วนสองหรือเท่ากับเก้าส่วนสองนั่นเองหรือเท่ากับ ทำเป็นจำนวนค่าก็ได้จำนวนสี่เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องไม่ลืมตารางนะตาราง ไซน์ คอส แล้วก็แทน มีมุมอะไรบ้างที่น่าสนใจมุมสามสิบมุมสี่สิบห้าแล้วก็มุมหกสิบนะคะ อ่าไซน์สามสิบเป็นเท่าไหร่นะอ่าไซน์สามสิบเป็นเท่าไหร่ ไซน์สามสิบอ่ามีค่า อ่าไซน์สามสิบมีค่าน้อยก็เป็นหนึ่งส่วนสองบัน แทนหกสิบก็เป็นเท่าไหร่คะหนึ่งส่วนอ่าโทษอ่า ไซน์สามสิบเป็นหนึ่งส่วนสองวัน คอสคอส คอสหกสิบองศาก็เป็นหนึ่งส่วนสองมันจะกลับกันถ้าคอสของสามสิบมันจะเป็นรูทสามส่วนสองแต่ไซน์ของหกสิบจะเป็นเท่าไหร่คะรูทสามส่วนสองอ่า อ่าสี่สิบห้าองศานี่มันจะเท่ากันหนึ่งส่วนรูทสองอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนรูทสองแทนเป็นอะไรฮะเป็นหนึ่งแต่หกสิบอ่าองศานี่ค่าแทนมันเท่าไหร่นะรูทสามนะรูทสามตัวนี้จะเป็นหนึ่งส่วนรูทสามนะไอตัวนี้ต้องจำนะเขียนบ่อยๆนะจำได้นะคะ อ่าทีนี้มาดูสถานการณ์โจทย์ข้อสาม โจทย์เขาบอกว่าโคเซกซีตาบวกคอสซีตาเท่ากับห้าส่วนสามแล้วไซน์มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนนึกถึงโคเซกเนี้ยอ่าเอาฟังก์ชันที่มันคุ้นตัว อ่าโคเซกเป็นส่วนกลับของไซน์ก็คือหนึ่งส่วนไซน์ซีตานะฮะ คอส คอสก็คือส่วนกลับของแทนนะ อ่าปันคอตก็คือคอส ซีตาส่วนไซน์ซีตานั่นเองนะฮะซึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าส่วนสามนะ อ่าไซน์ส่วนเท่ากันข้างบนก็จะเป็นหนึ่งบวก คอสนะซีตานะฮะทั้งหมดหารด้วยอะไรคะไซน์ซีตาซึ่งเท่ากับ ห้าส่วนสามนะคะห้าส่วนสาม อ่ะแล้วยังไงต่อนะคะและยังไงต่อทีนี้เราก็คูณไขว้นะคะ อ่า เราก็จะได้ว่าไซน์อ่าทางนี้ก็จะเป็นสามคูณด้วยหนึ่งบวกคอส อ่าซีตาอ่า มีค่าอ่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า คูณด้วยไซน์ซีตาอ่าเพราะฉะนั้น ไซน์ซีตาก็มีค่าเท่ากับ สามส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งบวกด้วยคอสซีตานะคะ นักเรียนคะดูจากตรงนี้นะคะ ครูยกกำลังสองทั้งสองข้างนะยกกำลังสองทั้งสองข้างแสดงว่ามันจะต้องเกินมาหนึ่งเพราะการในโจทย์ของตรีโกณมิติถ้ามีการยกกำลังสองในค่ามันจะเกินมาหนึ่งคำตอบนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าครูยกกำลังสองตัวนี้นะหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองมันก็ได้อะไรคะ อ่าหน้า กำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองซึ่งครูเอาเก้านี่ขึ้นมาคูณ อ่าส่วนตัวนี้ครูก็คูณไขว้ขึ้นมาคูณปรากฏว่ายี่สิบห้าไซน์อ่ายี่สิบห้าคูณไซน์กำลังสองเนี่ยไซน์กำลังสองตัวนี้ มันก็คือค่าของหนึ่งลบคอสกำลังสองนะเพราะฝั่งนี้ก็เลยได้ตัวนี้นะคะ อ่าแล้วย้ายมานะเพื่อที่จะแยกตัวประกอบนะอันนี้เป็นเลขคู่แล้วก็สองหารตลอดได้ตัวนี้ปรากฏว่าเมื่อแยกออกมาแล้วนะคะได้สองวงเล็บซึ่งเกิดค่าคอสซีตาค่าหนึ่งคือแปดส่วนสิบเจ็ดอีกค่าหนึ่งคือลบหนึ่งนะคะทีนี้เราเอาค่านี้มาแทนดูนะในไหนในไหนคะก็ในนี้แหละนะคะก็จะได้เป็นสามส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งบวกด้วยอะไรคะแปดส่วน สิบเจ็ดนะมันได้เท่าไหร่อ่ะได้เท่าไหร่ อ่าหนึ่งก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่คะเป็นยี่สิบห้านะคะก็เป็นสามส่วนห้าคูณด้วย ยี่สิบห้าส่วนสิบเจ็ดนะอันนี้ก็ตัดห้า สามก็เป็นสิบห้าส่วนเท่าไหร่คะสิบเจ็ดนี่ค่าหนึ่งอ่ากรณีที่คอสติดลบหนึ่งอ่าคอสติดลบหนึ่งก็จะได้ว่าไซน์ซีตา อ่าก็เท่ากับสามส่วนห้า อ่าคูณด้วยหนึ่งบวกกับลบหนึ่งซึ่งก็คืออะไรคะ ก็คือศูนย์นะคะทีนี้ถามว่าค่าไหนมันจะเกินมานะต้องไปดูในตัวเลือกของเราด้วยนะคะอ่าเราแทนคอสตอนนี้ด้วยอะไรคะแปดส่วนอ่าสิบเจ็ดนะแทนในนี้เพราะคำตอบถ้ามีตัวนี้ก็ใช่นะ แสดงว่าค่านี้เกินมาถ้าคำตอบอ่าตัวไหนล่ะนะเราจะหาดูว่าตัวไหนอ่าสังเกตว่าไซน์เนี่ยเป็นตัว หารนะคะเพราะไซน์ของเราจะเป็นศูนย์ได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็ควรจะเป็น สิบห้าส่วนเจ็ดไหมนะคะอ่า อ่านี้เลขหนึ่งตัวนี้ก็คือสิบเจ็ดส่วนสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดก็ได้เท่าไหร่ยี่สิบห้านี่นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นห้าตัดก็ห้า ห้าสามก็เป็นสิบห้านะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตอบค่านี้เพราะว่าไซน์ตัวนี้มันจะเป็นศูนย์ได้ไหมคะอ่าซึ่งมันจะทำให้โจทย์ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ